ว้าวดูฮะ เจ้าปลาแรดเผือกในคลองธรรมชาติฮะ นี่ฮะดูสิ รอบล้อมไปด้วยเจ้าเต่านะนี่ฮะ ธรรมชาติสวยงามที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะเรามีธรรมชาติแบบนี้ นะ สวยงามจริงๆเจ้าปลาแรดเผือก มันก็จะมี ปลาแรดสีธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะก็เป็นคู่ของเขาที่คอยติดตามกันตลอดนะนะ นะ อ้าวตกใจเว้ยปลาแรดเผือก เขาก็ ว่ายมาฝั่งนี้อ้าวมาโผล่ฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่ของกินนะเว้ยตะไอ้เจ้าปลาแรดเผือกนะโอ้โหดู สีเขาแบบโดดเด่นมากๆเลย คงหิวฮะคงหิวอืมเห็นอะไรก็จะกิน เดี๋ยวน้าเล็กต้องหาใบไม้มาให้กินซะแล้ว หิวหิวหิว นี่แหละความสวยงามในธรรมชาติ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆฮะเป็นไง สวยเด่นเลย ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้แล้วเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ